สวัสดีครับ วันนี้ทีมงานตัวพ่อ Lifestyleสงขลาครับ เรายังคงลงพื้นที่ติดตามนายสรรเพชญ บุญญามณีผู้ช่วยผู้ดำเนินงานนายชวน หลีกภัยประธานรัฐสภานะครับ ซึ่งร่วมกับ วัดไซงาม ที่ตั้งเป็นโรงครัวอาสานะครับทำข้าวกล่องแจกชาวบ้านในเมืองสงขลาเพื่อช่วยบรรเทาความเดือดร้อนในช่วงสถานการณ์โควิดนะครับ หลังจากวันก่อนเราได้นำเสนอไปแล้วครับ วันนี้ครับเราก็ยังลงพื้นที่ติดตาม คณะของ นายสรรเพชญครับ ลงไปแจกข้าวกล่องที่ชุมชนบ่อหว้านะครับ ซึ่ง เป็นเขตรอยต่อระหว่าง เมืองสงขลากับเขารูปช้างนั่นแหละครับ วันนี้ครับทำข้าวกล่องเพิ่มมา 2,500 กล่องนะครับ เนื่องจากชุมชนบ่อหว้าเป็นชุมชนใหญ่นะครับ ชาวบ้านมีเยอะเลยครับ แจกช่วงเช้าเนี่ย 1,500 กล่อง แล้วก็ช่วงเย็นก็แจกช่วงเที่ยงนะครับ 1,500 กล่อง แล้วก็ช่วงเย็นอีก 1,000 กล่องนะครับดูสิครับบรรยากาศ มีชาวบ้านครับมาต่อแถวเรียงรายรับข้าวกล่องรับน้ำดื่มกันเป็นจำนวนมากเลยครับ บรรยากาศเนี่ยครับเหมือนกับทุกครั้งที่ลงไปแจกครับ ชาวบ้านมาต่อคิวกันนะครับ ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ มีการสแกนตรวจวัดอุณหภูมิร่างกาย สวมแมสแล้วก็ใช้เจลล้างมือนะครับ แล้วก็มารับ ข้าวกล่องไปได้เลยครับ นี่ครับ สรรเพชญครับ ลูกชายของท่านนิพนธ์บุญญามณีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวง มหาดไทยนะครับ ทุกครั้งครับช่วงโควิดก็เป็นพ่องานแล้วครับ เป็นพ่องานใหญ่ในการ แจกข้าวกล่องให้กับชาวบ้านครับ เป็นตัวตั้งตัวตีครับ ลงพื้นที่แจกติดต่อมา6วันแล้วครับ แจกต่อเนื่องมา6วันแล้วครับ ก็ยังแจกต่อไปอีกเป็นอาทิตย์นะครับ แล้วก็จะรอดูสถานการณ์กันต่อไปครับว่าสถานการณ์ดีขึ้นหรือไม่ดีขึ้นจะช่วยชาวบ้านกันยังไงต่อครับ ช่วงนี้ก็เอาข้าวกล่องกันไปกินก่อนครับ บรรเทาความเดือดร้อนช่วงเที่ยงช่วงเย็นครับนี่ครับ ถือกันไปคนละกล่อง2กล่องครับ ได้กันไปแล้วครับ ทั้งน้ำทั้งข้าว ระวังหน่อยครับ ข้ามถนนครับ <laughs> เดี๋ยวกลับ ระวังหน่อยครับ เดี๋ยวจะ มีอุบัติเหตุนี่ครับ ทั้งวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างครับ ทั้งเด็กมาแล้วครับ มากันเป็นแถวเลยครับ ผู้ใหญ่ก็มาครับ เที่ยงเที่ยงนะครับ ไม่ต้อง ทำอาหารแล้วครับ มารับข้าวกล่องไปเลยครับ วันนี้ชุมชนบอกว่ารับไปครับ 1,500 กล่องเต็มเต็มเต็มที่เลยครับ ไปกินกันครับ ชุมชนอื่นอีก55ชุมชนครับ ก็พยายามแจกให้หมดให้ครบนะครับ บรรยากาศแบบนี้ครับทีมงานตัวพ่อและใจสงขลาเราภูมิใจนำเสนอครับ ใครแจกตรงไหนใครช่วยตรงไหนเนี่ยเราเอามาให้ได้ดูครับบรรยากาศครับ ไม่ว่าจะเป็นภาคเอกชนนักการเมืององค์กรหน่วยงานอะไรต่างๆครับติดต่อเรามาได้ครับลงไปตรงไหนครับเราไปเก็บภาพบรรยากาศมาให้ดูครับ เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้กับคนที่พอมีกำลังในการช่วยเหลือชาวบ้านครับได้ช่วยกันแจกได้ช่วยกันทำอาหารให้กับชาวบ้านช่วงนี้แหละครับโอ้โหดูสิครับ ยิ่งแจกยิ่งเยอะครับนี่ครับ แจกแล้วแจกอีกแจกจนกว่าจะคลี่คลายแล้วครับ คนรับก็ดีใจคนแจกก็สบายใจครับ ทุนค่าใช้จ่ายไปได้เยอะครับอาหารวันละนี่ครับโอ้โหนี่ครับน่ารักมาก หนูน้อยคนนี้ครับรับจากมือสรรเพชญเลยครับ นี่รับไปเลย ไปแล้วครับเด็กๆครับใสๆซื่อๆครับเดินมารับครับเขาแจกเข้ามารับพาไปกินนี่ครับน่าจะมากับคุณแม่นะครับเป็นภาพที่ น่าเอ็นดูมากครับบางคนก็มาคนเดียวบางคนก็พาลูกพาหลานพาอะไรมาครับมารับข้าวกล่องกัน นะครับ ก็ยังคงจะแจกต่อไปนะครับเป็นวันที่6แล้ว6วันที่ผ่านมานี่ก็แจกข้าวกล่องไปแล้วก็ 12,500 ชุดแล้วครับน้ำดื่มก็เท่าๆกันครับแจกข้าวด้วยแจกน้ำด้วยครับพร้อมๆกันเลยครับเดี๋ยวถ้ามีข้าวอย่างเดียวไม่มีน้ำเลยครับ คนใต้ก็บอกว่าแค้นครับมันแค้นครับมันจุกครับมันกลืนไม่ลงครับนี่แต่ได้ข้าวได้น้ำด้วยเรียบร้อยครับกินเสร็จนอนเที่ยงสบายใจเลยครับอ้าวไปแล้วไอ้หนูเดินนักเลงจังนี่ยิงวัดอุณหภูมิกันก่อนครับก่อนที่จะไปรับเพื่อความปลอดภัยสูงสุดครับมีไข้มีอะไรครับเดี๋ยวกลับไปพักก่อนครับกลับไปพักก่อน แล้วค่อยฝากข้าวฝากอะไรไปให้กินกันกินครับ นี่ตั้งจุดคัดกรองกันครับแถวยาวมากเลยครับวันนี้ครับคนเยอะจริงๆครับในชุมชนบอกว่า ไม่มีปัญหาครับมากี่คนมาหมดทั้งชุมชนก็แจกไหวครับเตรียมมาเยอะครับชุมชนนี้ 1,500 กล่องครับเต็มที่เลยครับเอาไปเลย ช่วยๆกันครับใครพอมีกำลังก็ช่วยชาวบ้านกันหน่อยครับช่วงนี้ครับเดี๋ยวเราไปฟังเสียงจากชาวบ้านนะครับรวมทั้ง นายสรรเพชญนะครับ
น้องเพชรนะครับ
ครับ
ครับ
เราอยากจะบอกอะไรกับเขาบ้างครับ
อ๋อ โอ้ก็ทำต่อไปความดี ครับ
ครับอยากจะขอบคุณเขาไหมหรือไง
ครับผมครับนี่อยากจะขอบคุณน้องเพชรครับเรื่องเข้ามาแจกของนี่ครับผม
ที่ผ่านมามี
น้องเพชรน้องเพชรก็ทำประจำครับผม
ใครนำข้าวมาแจกบ้างไหม
ครับไม่เคยมีไม่เคยจะมีครับมีแต่น้องเพชรนะครับเห็นในน้องเพชรอย่างเดียว
ที่ผ่าน นี้รู้สึกยังไงครับที่เข้ามาช่วยแจก
ดีค่ะนะ รู้สึกอบอุ่นแล้วก็มีกำลังใจค่ะนะ เราจะได้สู้กับโควิดไปด้วยกันค่ะนะขอบคุณคุณสรรเพชญมากค่ะ แล้วก็ ถ้ามีอะไรเดือดร้อนก็มาช่วยทุกที ตามที่ว่าประชาชนต้องการนะคะ
ที่ผ่านมานี้มีใครมาช่วยบ้างยัง
ยังค่ะนะ คุณสรรเพชญเขาจะมาทุกทีค่ะ คนอื่นไม่มีค่ะนะ ไม่มีค่ะ
ครับวันนี้เรานำข้าวกล่องนะครับอาหารปรุงสดนะครับ มาแจกจ่ายให้กับพี่น้องประชาชนนะครับ ทางรอยต่อนะครับเขาลูกช้างนะครับทาง บ่อยางนะครับพี่น้องครับ วันนี้อีกเหมือนเช่นเดิมนะครับวันนี้เราตั้งเป้าไว้ประมาณ 2,500 กล่องนะครับ ช่วงเช้านี้เราแจกไปแล้ว 1,200 กล่องนะครับตอนนี้เรากำลังแจกกันอยู่นะครับก็วันนี้เป็นวันที่ 6 แล้วนะครับที่โครงการ ครัวสรรเพชญอาสานะครับซึ่งไปตั้งโรงครัวที่วัดไทรงามนะครับโดยหลวงพี่ยอดดวงสิริปัญโยนะครับให้ความเมตตาโรงครัวของเรานะครับวันนี้นะครับเรานำมาแจกไปวันที่ 6 นะครับ 12,000 กล่องแล้วนะครับที่ออกแจกจ่ายไปกับให้กับพี่น้องประชาชนนะครับ ซึ่งได้รับผลกระทบนะครับจากภาวะนะครับ การแพร่ระบาดของโควิด -19 นะครับก็สิ่งไหนที่พวกเรานะครับสามารถทำได้เพื่อช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะครับพวกเรายินดีนะครับพวกเรายินดีที่จะทำนะครับหลายๆคนหลายๆภาคส่วนนะครับผมตัวผมคนเดียวไม่สามารถทำโครงการนี้ให้เกิดขึ้นได้นะครับ ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่มีส่วนร่วมนะครับวันนี้นะครับเรามาตั้งใจที่จะช่วยพี่น้องประชาชนจริงๆนะครับก็หวังว่าขอให้ทุกท่านนะครับรักษาสุขภาพแล้วก็เว้นระยะห่างนะครับล้างหน้ามือนะครับหน้ากากอนามัยนะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ
ครับเราจะแจกไปอีกกี่วันครับ
ก็อย่างน้อยนะครับอย่างน้อยเราจะแจกไปอีก10 วันนะครับเพื่อที่จะกระจายนะครับข้าวกล่องให้ถึงมือพี่น้องประชาชนให้มากที่สุดนะครับแล้วก็ต้องกราบขออภัยนะครับหาก สิ่งของนะครับข้าวกล่องไม่สามารถที่จะถึงพี่น้องประชาชนทุกคนนะครับเพราะว่า ครัวของเราเป็นครัวจิตอาสานะครับเราทำด้วยใจนะครับ เป็นไปไม่ได้ที่พวกเราจะแจกจ่ายให้ครบทุกท่านแต่ว่าเราก็พยายามทำให้เยอะที่สุดนะครับนะเพื่อที่จะให้พี่น้องทุกท่านนะครับบรรเทาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนให้เยอะที่สุดครับ